นั่นครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ เขยเมืองย่าหาอยู่หากินครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานแหน่เด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานครับพี่น้อง มื้อนี้แดดแฮงครับ ช่วงบ่ายโมงกว่าๆ สิเข้าบ่าย 2 ครับ กับหมายใหม่ครับพี่น้อง หมายข้างหลังคลองใหญ่ครับ พาพี่พาน้องหาอยู่หากินครับพี่น้อง คือเก่าล่ะครับ นี่ครับ ใส่เบ็ดครับ คือเก่า เบ็ดชุดเก่าแล้วครับพี่น้อง 50 กว่าคันครับ เหยื่อก็เป็นเหยื่อเก่าครับ เหยื่อเด็ดคือเก่าแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ปูน้อยครับพี่น้อง ขุดมาเมื่อเช้าย่างบักไกลเลยครับ หายากแน่ครับ ปูเริ่มหมดแล้วครับ คนขุดหลาย ดินก็แข็งแน่ครับ มันแดดแฮง แห้งแล้งครับ เป็นหมายใหม่ครับพี่น้อง หมายข้างหลังคลองใหญ่นี่ครับ มาลุ้นมาเบิ่งกันครับพี่น้อง สิมีปลาบ่คลองนี่ ครั้งแรกของปีครับ หมายนี่ มาลุ้นมาเบิ่งกันครับ ใส่เบ็ดกันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หมายเฮาสิใส่ไปทางพุ่นแหละครับ ทางคลองโค้งไปพุ่นครับ เป็นตาคือบ่ครับพี่น้องว่า คลองใหญ่ๆ นี่ครับ โล่งๆ นี่ครับ ใส่แถวนี้ก่อนครับนี่ ใส่น้ำฟังไปถึงโค้งนั่นครับนั่น แถวนั้นครับ จะสิลงไปข้างล่างพู้นครับ พุ่นละครับ โค้งไปทางพู้น ลงไต่ไปพู้นครับ หมายใหม่ครับ หมายคลองใหญ่ หมายก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง แต่คือบ่ครับ อุปกรณ์เฮาครับ มีส่ำนี้แหละคือเก่าแหละครับนี่ มีเบ็ดมีเหยื่อนี่แหละครับ ปูน้อย ปูน้อยคือเก่าครับ เหยื่อที่เด็ด ครับ ใส่เบ็ดครับ นี่ครับพี่น้อง เหยื่อเฮาปูน้อยนะครับ ตัวใส่งามๆ ครับ กำลังพอใส่นี่ครับ เกาะเลยครับ เกาะไต่ตามุมตาคือเก่าแล้วครับนี่ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่เบ็ดกันครับ เดี๋ยวแล้วครับ ใส่ตรงนั้นครับ หลัง ตรงหม่องว่างแล้วครับ ครับผมพี่น้อง ตอนใส่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้เลยครับ ถามมาลุ้นกันยามมื้อเช้าคือเก่าล่ะครับพี่น้อง ตอนยามครับ ถามมาลุ้นมาเบิ่งกันยามมื้อเช้าพู้นครับ สวัสดีตอนเช้ามืดครับพี่น้อง ได้เวลาเก่าแล้วครับ ตี 4 กว่าๆ ครับพี่น้อง ได้เวลายามเบ็ด กู้เบ็ดแล้วครับ มาครับพี่น้อง ยามเบ็ดนำกันครับ ลุ้นเบิ่งกันครับ เช้านี้หมานบ่ครับ ไปครับพี่น้อง ยามเบ็ด ฮอดจุดแรกครับ เดี๋ยวลงไปยังคือเก่าอยู่ครับพี่น้อง เหตุการณ์ปกติครับ เงียบ ปูมันเข้ามาฝั่งตัวนี้ ปูมันไต่อยู่หญ้าครับ แรกผ่านไปพี่น้อง ลุ้นนำกันยาวๆ ครับ สองก็คือเก่าครับ ยังเหลือคือเก่าพี่น้อง อู้ย งัวเหยียบเบ็ดครับ เบ็ดหักเลยพี่น้อง โอ้ นี่แหละครับ งัวมาย่ำครับนี่ งัวเหยียบเบ็ดครับพี่น้อง หักไปคันหนึ่งครับ โอ้ นี่ก็คือเก่าครับพี่น้อง เงียบครับ เฮ็ด ล็อกแรกแล้วล่ะครับพี่น้อง เฮ็ดแปดหลังแปดคันครับ ยังเงียบครับ ยังบ่เห็นแต้มครับพี่น้อง เด้เนาะครับเช้านี้ คือบ่ครับ เสียงแมงฮ้องอย่างหลายเลยครับพี่น้อง แมงซอนเริ่มฮ้องแล้วครับ น้ำเริ่มแห้ง คนล่อแมงล่อไฟก็หลายอยู่ครับ พอได้กินอยู่ครับ ล่อไฟแมงซอน ล็อกแรกครับ เหลืออีกหลายคันอยู่ครับพี่น้องเบ็ด หาไปลุ้นนำกันเรื่อยๆครับ สิเห็นแต้มบ่เช้านี้ ไปเรื่อยๆครับ ต่อล็อกที่สองครับพี่น้อง มาแล้วครับขี่มอไซค์มาครับ มอไซค์พ่วงครับ หาขี่มอไซค์ขี่รถใส่เอาครับพี่น้องไกลครับ หาหม่องใส่ยากครับที่ต้องใส่เป็นล็อกเป็นล็อกบางหม่องก็ชัน ฝั่งชันครับ ลุ้นกันต่อล็อกที่สองครับพี่น้อง ล็อกใดก็เงียบครับพี่น้องคือเก่าครับ เหียยังคือเก่าดิ้นแนวๆอยู่ครับ คือบ่น้อครับมื้อนี้ บ่มีปลาหรือจั่งใดครับเหี่ยปลาบ่กินเหยื่อนี่บ่ครับ น้ำมันใสครับ เบ็ด20กว่าหลังครับล็อกนี่ ตายครึ่งแล้วครับเบ็ด ยังบ่เห็นแต้มอยู่ครับ เป็นไดน้อครับ มันก็มีปลาอยู่ใส่บ่ค่อยมีปลาข่อครับพี่น้องมันเป็นน้ำจั่งใดล่ะ ปลาขาวหลายครับ นะครับพี่น้อง ลุ้นกันต่อยาวๆครับ เรื่อยๆ ล็อกสามครับ ผมเบิ่งล็อกนี้ครับพี่น้อง ลงยากนะครับเป็นฝั่งชันครับ ใช้ บ่กี่หลังดอกครับล็อกนี้ พี่น้อง ลงมาขาวๆครับพี่น้อง เอาอีกแล้วพี่น้อง เห็นบ่ครับ นั่นครับ มาแล้วครับพี่น้องแต้มแรก โอ้ตายคือเก่าครับ นี่ครับ เรียบร้อยเลยครับพี่น้อง แต้มแรกมันหมานมาเลยครับ ตายดนหรือบ่นี่ สงสัยติดหัวค่ำครับนี่ นี่ครับ มาเลยครับแต้มแรกพี่น้อง ใส่โลพี่น้อง ตายครับโอ้เสียดายหมานหมานครับ แต้มแรกมาแล้วครับ วันที่พอเห็นแต้มครับพี่น้อง นี่ครับ แสงงามครับโอ้แต่ว่ามันตาย นี่ยังไงเลยพี่น้อง มาแล้วครับมันหมาน วานสีเหี่ยวซะแล้วพี่น้อง เก็บแต้มครับ เบ็ดเดียวบ่หลายแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวประมาณ20นี่ครับ ถึง20บ่ปุ๊บพี่น้อง เดี๋ยวมาลงไปเดี๋ยวลงไปคือเก่าครับพี่น้องล็อกนี่ ไปครับ ลงไปเก็บเบ็ดก่อนครับพี่น้อง ลงยากครับ มาลุ้นกันล็อกสุดท้ายครับพี่น้อง โอ้ย ปลาคือว่ากินเบ็ดครับ นี่คือเก่าครับ ปูยังไตอยู่ครับนี่ มาหลังนี่พี่น้อง เป็นดึงรวมๆเอาแล้วครับเห็นบ่ครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับปลากดครับพี่น้องมาใส่งามเลยครับปลากด นะครับ เอาปลาครับ ของฉันครับพี่น้อง มาแล้วครับ ปลากดครับใส่งาม นี่ครับ อึ๊บ เตรียมสองมาแล้วครับเป็นปลากด นี่ครับพี่น้อง เห็นไหมครับใส่งามเลยครับโอ้ ยังมันแทงข่างเจ้าของครับ ปวดปลาครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องปลากดใส่งาม นะครับแต้มสอง ปลากดครับปลากด ปลากดกินเหยื่อปูครับไว้ที่กินได้ครับ ปูโตใหญ่เลย นี่ครับ มันหมานครับสองแต้ม สองแต้มครับเสานี่ เหยียดเหลือครับลุ้นกันต่อครับ สองแต้มครับสองแต้ม ปลากดคือสีหลายอยู่หรอครับคลองนี่มันเป็นคลองใหญ่ครับ ปลาธรรมชาติหลายครับคลอง ปลาคอคือสีบ่เท่าใดเป็น ปลาขาวปลากด มีปลาขาวพร้อมครับ ปลาขาวปลากายปลาใหญ่นะครับหลาย หลังนี้ยังคือเก่าครับ ยังจะ ครับ ดึงกันต่ออีกครับ เบ็ดคันนี้จมครับพี่น้อง เอาแล้วครับ นี่ครับพี่น้องเห็นบ่ครับ นี่ครับคันเบ็ด ปลายังอยู่ครับพี่น้อง โอ้บ่รู้เป็นปลาครับเดี๋ยวไปเอาของตักก่อนครับพี่น้อง ของตักอยู่รถครับเห็นบ่ครับนี่ งมๆเลยครับ อยากตั้งกล้องไว้ข้างบนด้วยครับ ครับ ใส่ใหญ่เลยครับพี่น้อง ใส่ใหญ่งามครับ หาอีกแล้วครับหมานอีกแล้วครับ นี่ครับ บอกพี่น้อง ใส่โลเลยครับ ไปครับขึ้นข้างบนครับหมานบัดสุดท้ายครับพี่น้อง มาแล้วครับ นี่ครับ ใส่ไงครับพี่น้อง ใส่เกาก็มือนั่นแหละครับนี่ ครับ ใหญ่เลยครับ กินลึกอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวที่ตัดเบ็ดที่เราครับ ตัดเบ็ดแล้วครับหมานครับ แต้มสามครับ ใส่ถึงนี่เลยครับ สามแต้มครับ มื้อนี้ เช้านี้ หมานครับ นี่ครับพี่น้อง สามแต้มใหญ่ๆ ปลาค่อสองแต้มครับ ตัวใหญ่เลยครับ ใส่โล วันสิบ่ได้ตัวเป็นครับพี่น้อง ยังได้อยู่ครับ ยังหมานอยู่ครับเช้านี้ หมานตอนสุดท้ายครับ ไปเก็บเบ็ดครับ เดี๋ยวหลังสองหลังครับพี่น้อง เบ็ดหมดแล้วครับพี่น้อง ก็พวกหนึ่งอีกอยู่รถครับ โอ้ วานสิบ่เห็นแต้มครับพี่น้อง ก็ยังหมานอยู่ครับ เช้านี้ถือว่าหมานอยู่ครับ บ่เหี่ยวครับ ใส่งามๆ ครับ ปลาค่อสองแต้ม ปลากดแต้มหนึ่งครับ ตัวเป็นสองตัว ตัวตายตัวหนึ่งครับ ถือว่าพอได้อยากได้กินครับพี่น้อง หาอยู่หากินครับ มื้อหมานมื้อบ่หมานครับพี่น้อง มื้อได้มื้อบ่ ได้ส่ำนี้ถือว่าบ่ผิดหวังครับ พอได้กิน ครับผม ไปเบิ่งผลงานอยู่รถครับ ผลงานครับพี่น้อง นี่ครับ เบ็ดเดียวนะครับ นี่ครับ ปลาผลงานใส่เช้านี้ครับ โอ้โห ตัวนี้คือเก่าครับ ตัวเป็นครับ เดี๋ยวตัดเบ็ดครับ ใส่โลครับ ตัวนี้ก็ตัวตาย ตัวนี้ปลากดยังเป็นอยู่ครับ สามแต้มใหญ่ๆ ครับพี่น้อง ถือว่าบ่ผิดหวังครับ หมานคือเก่าครับ ครับผมพี่น้อง สำหรับเช้านี้ ยามเบ็ดกูเบ็ดครับ เหยื่อปูน้อยครับพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่ครับ สามตัวสามแต้มครับ ปลาค่อสอง ปลากดตัวหนึ่งครับพี่น้อง แต้มหนึ่งเป็นสามแต้มครับ ประมาณ 2 โลกว่าๆ อยู่ครับนี่ เฮ็ดเหยื่อปูน้อย ถือว่าหมานครับ ฝากแหน่เด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานครับ เขยเมืองย่าหาอยู่หากินครับพี่น้อง ติดตามคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ